ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เจอเจอกับช่างบอยอีกแล้ววันนี้ช่างบอยจะมาแก้อาการ อี สอง ครับ แอร์ สามพัน btu วิมานแอร์นะครับ นี่ครับ เป็นรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดู นี่ครับเราก็มีเอาไขควงน้อยๆนะครับแกะนี่ครับ แกะออก เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังนะครับ เดี๋ยวก่อนอันดับแรกเลยมันจะมีสายเซนเซอร์นะครับของ สามพัน btu นะจะเป็นแบบนี้ มันจะมี อันนี้เซนเซอร์น้ำแข็งนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเซนเซอร์ลมที่ว่าขึ้น อี สอง ไม่รู้ว่าตัวนี้เสียหรือตัวนี้เสียนะครับมันจะขึ้นอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูถ้าไม่หายต้องไปดูที่บอร์ดนะครับเดี๋ยวลองดูกันเดี๋ยวช่างบอยจะแกะให้ดูนะครับ อันนี้ช่างบอยแกะออกมาบ้างแล้ว นี่ครับแกะแล้วก็ตบลง นี่ครับแล้วมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะ นี่แล้วก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ น็อตตรงนี้สองตัวนะครับ นี่ครับถอดออกเลย อันนี้สามารถซื้อไปทางทางทางวิมานแอร์เขามีขายนะครับสามารถซื้อไปเปลี่ยนเองได้นะครับถ้าของใครคิดว่าสายเซ็นเซอร์เสียนะครับ ถ้าขึ้น อี สอง อี หนึ่ง อี สอง เนี่ยครับ นี่ครับเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับสายเซ็นเซอร์นี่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  นี่นะครับนี่จะเป็นสายดำๆเห็นไหมครับมันจะมีสี่เส้นนะครับนี่เดี๋ยวช่างบอยจะถอดให้ดูนี่ครับถอดออกมาแล้ว นี่นะครับสายเซ็นเซอร์อันนี้ก็เป็นตรงรุ่นนะครับเป็น สามพัน ตรงรุ่นก็เอาเสียบเข้าไปเลย ลองดูก่อน นี่ครับเสียบเข้าไปแล้ว อ่าเดี๋ยวลองช่างบอยจะลองเปิดให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับเรียบร้อย อ้าวเมื่อกี้ช่างบอยลืมเปิดให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อ่าเดี๋ยวเอาเซ็นเซอร์อันนี้ออกก่อน เอาของของใหม่ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าช่างบอยโม้ นี่ครับอันนี้ทำเองที่บ้านง่ายๆนะครับไม่ต้องจ้างช่าง สามารถสั่งไปใส่เองที่บ้านได้เลยนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าจอ นี่ดูหน้าจอนะครับ อ่า นี่ครับขึ้น อี สอง เห็นไหมครับ อ่าจะขึ้น อี สอง แบบนี้จะเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ นี่จะเปิดเครื่องเปิดอะไรไม่ติดเลยอ่าเดี๋ยวช่างบอยปิดก่อน อ่าแล้วก็ ปิดไปอ่าเดี๋ยวช่างบอยเอาออกก่อนนะครับ นี่ออกแล้วอ่าแล้วก็เส้นใหม่ใส่เข้าไป นี่อันนี้เส้นใหม่นะครับ ใส่เข้าไปเลย อ่า นี่ครับแล้วเปิด อ่า ดูดูหน้าจอนะครับ นี่ครับไม่มี อี สอง แล้ว อ่าแล้วลองเปิดดูนี่ครับปกติ เห็นไหมครับเครื่องทำงานปกติแล้ว อ่า นี่ครับเป็นที่เซนเซอร์คู่นี้นะครับ เสีย ใครสนใจนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลย ถ้าจะซ่อมแอร์เคลื่อนที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ รับซ่อมแอร์เคลื่อนที่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ติดแบรนด์ มาได้เลยมาหาช่างบอยได้เลยนะครับ เติมน้ำยาแอร์รั่วแอร์มีปัญหาแอร์ตันแผงบอร์ดเสียได้เลยนะครับ ติดต่อช่างบอยมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ โอเคครับ หรือไม่ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย ขอบคุณครับ เรียบร้อยปิดงานแล้ว เรียบร้อยครับ